วัสดี ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวเป๋าลาวเนาะพี่น้อง เฮามื้อนี้เฮาก็มาย่างบิ๊กซีพี่น้อง มาย่างเล่นบิ๊กซีพี่น้อง มื้อนี้นี่ ว่าสิไปหาเบิ่งหนัง หนังอันนั้น ทิดน้อยพี่น้อง กำลังครั้งแรกเลยสิได้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาสามคนคือเก่าพี่น้อง นี่เฮาก็มาฮอดโรงหนังแล้วเนาะพี่น้อง โรงหนังพี่น้อง ครั้งแรกเลยที่ได้สิเข้ามาเบิ่งเนาะ มื้อนี้มันก็พามาเบิ่งหนังพี่น้องเนาะ อะไรนี่ ต้องรอคิวเหรอ หรืออะไร
คูณ เอา
ฮะ
3.9 คูณ 3 ดิ
ต้องรอคิวเหรอ หรืออะไร ตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋วอยู่นะครับ ซื้อตั๋วที่นั่งใช่ไหมเนี่ย คืออะไรเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจเนาะ ครั้งแรกที่มา เฮาก็งงๆ แน่เนาะพี่น้องเนาะ คนก็มาเบิ่งหลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ครั้งแรกเลยพี่น้อง
ไหน อันนี้ตรงนี้เป็นจอใช่ไหม ใช่
เนาะ กำลังจ่ายพี่น้อง 100 กว่าบาทเองพี่น้อง ถูกแฮง พอเบิ่งอยู่เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกก็ประมาณนี้เนาะ เขารอเบิ่งหนังกันพี่น้องเนาะ คนก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง ป๊อปคอร์นอะไรก็มีเนาะ ซื้อเข้าไปกินข้างในพี่น้อง แซ่บ จะเอาอะไรล่ะ ฮะ
เอาแบบนี้ไหมล่ะ
เอาถูกๆ ก็พอ ไม่ต้องเอาแพงหรอก
ใช่ มัน 200 กว่า ถ้าหารสามอะ มันก็จะ เพราะว่ากูอยากกินโออิชิ
กำลังเลือกอาหารอยู่นะครับ ว่าจะเอาอะไรไปกินอยู่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเป็นเงินสดก็
นี่เฮาก็มานั่งถ่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ่าเวลาประมาณ 2 ทุ่ม เอ้ย ทุ่ม 1 บ่ ทุ่ม 1 เนาะพี่น้องเนาะ มานั่งถ่าอยู่พี่น้อง บรรยากาศคนก็เข้ามาหลายอยู่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ไปเบิ่งตอนเข้าไปข้างในเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาเข้ามาข้างในเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเข้ามาข้างในแล้วตอนนี้ กำลังหาห้องอยู่พี่น้อง ห้องเฮาอยู่ไสล่ะ ไหน ย่างเข้าไปดิ
ก็นี่แหละทิดน้อย เลยเอาซะกูตกใจเลย
นี่เนาะ ทางย่างขึ้นไปพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ
นี่ นี่ นี่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ความเร้าใจ
โอ้โห ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ย่าง
ยากเกินต้านทาน
คนคือมาเหมือนแท้พี่น้อง สิประมาณนี้แหละ
Toyota CHR GR
ตอนนี้แล้วก็เบิ่งหนังจบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะหากินข้าวต่อพี่น้อง หิวข้าวแล้ว เบิ่งจักทุ่มนะ 2 ชั่วโมงเนาะ
ใช่ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่าพี่น้อง นี่ก็เวลา ดู 3 ทุ่มเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายอยู่ข้างใน เพราะว่าเสียงมันบ่นแน่พี่น้อง เสียงมันบ่น ตอนนี้คนก็ ห้างเขาก็ปิดไปแล้วพี่น้อง ดูเงียบเหงาพี่น้อง ห้างปิดไปแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง กำลังสิกลับบ้านไปหากินข้าวต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็จะได้ฝากไปอันนั้นเด้อพี่น้อง เบิ่งให้เด้อพี่น้อง ห้างปิดไปแล้วดู นี่คนเนี่ย ปิดไปแล้ว ดูบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง คนเขาเมือเบิดแล้ว เหลือแต่เฮาสามคนนี่แหละพี่น้อง คนเขาเมือเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ ไป คนเมือเบิดแล้ว ฮ้านแล้วเนาะพี่น้อง ดู ฮ้านหลายแฮงพี่น้อง ถ้าเขามาเสิร์ฟอยู่พี่น้อง สามคนเด้อ
ไม่ใช่เหมือนที่เขาไปก็เป็น
ถ้าเบิ่งอะ อาหาร
กูหญิง มา ไม่เชื่อ มึงก็ไปดูนี่ กูลง
ตอนนี้ข้าวเฮาก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกันเด้อพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อวันนี้เด้อพี่น้อง แซ่บ
เราก็เหมือนทิดน้อย
ที่ข้าวหมูกรอบ หมูแดง
แต่ก็ไม่
หลังจากกินข้าวเสร็จเฮาก็มากินโรตีต่อเลยเด้อพี่น้อง ซื้อโรตีกินต่อเลยบัดนี้ เติมด้วยใส่ไข่พี่น้อง โอเค ตอนนี้เฮาก็มาฮอดห้องแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากไปเบิ่งหนังมาเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งหนังแล้วก็เบิ่งหนังเสร็จก็ไปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ 2 ชั่วโมงพี่น้อง 3 ทุ่มพอดี ห้างเขาปิดพอดีพี่น้อง แล้วก็มา เฮาก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เฮาก็ตื่นเต้นแน่เนาะ เข้าไปครั้งแรกในชีวิต เข้าไปมันก็มืดๆ จอบักใหญ่เลยพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ถ่ายหลายปานใดเนาะ คลิปประมาณ 5-6 นาทีแหละพี่น้อง ย้านมันติด ถ้าถ่ายอยู่ข้างในก็ย้านมันติด เสียงมันก็สิบ่นรบกวนแน่ เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องไปเบิ่งให้จนจบคลิปไปเด้อ ฝากเป็นกำลังใจ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เฮาก็มาเว้าความรู้สึกแบบว่า <laughs> มันก็ตื่นเต้นแน่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ ครั้งแรกเลยพี่น้อง ฝากพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจเนาะ ให้บ่าวเปานี่เด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไป เฮาจะได้จบคลิปเป็นเพียงนี้เนาะ สิได้ <coughs> ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังคลิปต่อไปเนาะ ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ